สวัสดีครับพบกับทีเด็ดแตะลอดดากซ์ครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับผมอ่ะวันอาทิตย์ก็มีเกมลีกครบถ้วนเลยนะครับลีกใหญ่ๆมากันครบพรีเมียร์ลีกมีสามคู่น่าสนใจเกือบทุกคู่เลยนะครับต้องไปตามดูกันมีลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะครับอ่ะสเปอร์เชลซีนะครับในขณะเดียวกันลาลีกาก็มีคู่น่าสนใจเราคัดมาให้สี่ตู้อ่ะสี่คู่กันเหมือนเคยนะครับคู่แรกเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เล่นที่บ้านเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมอันดับแปดแมนยูไนเต็ดอันดับสามนะครับเรทเปิดมานี่แมนยูไนเต็ดไปขี่เขาอยู่ ศูนย์จุดสองห้า ต่อไม่เยอะนะครับเสมอควบครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าฟอร์มไม่ไม่ค่อยดีล่าสุดเวสต์แฮมนะครับอ๋อไม่มีมิเคลแอนโตนิโอกองหน้าคนสำคัญเลยที่ติดโทษแบนก็คงต้องปรับกันพอสมควรข้างหน้ายังมีซาอิดเบลามานะครับคอยป่วนอาปาโบฟอร์นาวนะครับแล้วก็ อาเจลอดโบเว่นนะครับก็นี่คือตัวหลักโทมัสอาชูเซกกับทางดิแคนไลส์จะคุมตรงกลางแมนยูเต็ดนะครับอาสกอตแม็กโทมิเนมีโอกาสลงนะครับเดินทางไปลอนดอนด้วยนะครับที่บาดเจ็บอยู่ตรงกลางก็อาจจะดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเอดิสันคาวานี่ยังไม่พร้อมมาคัสแรดฟอร์ดยังไม่พร้อมข้างหน้ายังต้องพึ่งพาคริสเตียโนโรนัลโดต่อไปนะครับเมสันกรีนวูดจะกลับมาเป็นตัวจริงหลังจากไม่ได้เล่นในเกมยุโรปนะครับราคามาอย่างนี้ผมว่าแหมมันเบียดสูสีเหลือเกินแต่ผมดูแล้วแมนยูเต็ดกลางไปลองอ่ะถ้าไม่ได้แม็กโทมิเนยังไม่ฟิตพอเนี่ยลำบากนะครับไปดันคู่อ่าดันคู่กับพวกดิแคนไลส์แล้วก็ซูเชกไม่ได้ผมว่าโอกาสเจ้าสูงครับผมไม่ลองเวสต์แฮมไปดีกว่าแมนยูเต็ดช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไปดูอีกคู่นะครับไบรตันกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลทเปิดมา ราคาเสมอไบรตันไบรตันถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับอยู่อันดับหกตารางนะครับมีลุ้นเลยนะครับอ่าอย่างน้อยก็คงไม่ต้องดิ้นรนหนักนะครับตัวผู้เล่นโอเคนะครับของแกรแฮมพอตเตอร์ก็ดูแล้วยังไม่ขาดตัวหลักเท่าไหร่นะครับตัวหลักมาพร้อมอ่านิวโมเปนะครับเป็นกองหน้าปักหลักอยู่อดัมลาลาน่านะครับตัวลุกก็พร้อมเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพิ่งเสมอมานาโปลีในเกมยุโรปนะครับยูฟ่ายูโรปาลีกอาจจะปรับนะครับให้เจมี่วาร์ดี้กลับมาเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับยูริเตเลมันนะครับจะได้คุมตรงกลางข้างหลังนะครับอ่าคากาโซนยูชูยังอยู่นะครับมาราคานี้ผมว่าไบรตันดีกว่านะครับเลสเตอร์ในเกมลีกไม่ค่อยดีแล้วก็มีแผ่วมียุบด้วยกองหลังมีปัญหานะครับผมให้อยู่ไบรตันไปไม่น่าจะแพ้นะครับไปดูลอนดอนดาร์บี้เลยนะครับคู่เอกนะครับสี่ทุ่มครึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเชลซีเลยเปิดมาเชลซีขี่อยู่นะครับ ศูนย์จุดห้า ครึ่งลูกด้วยกันสเปอร์เองเริ่มแผ่วละสองนัดหลังสุดไม่ชนะทุกรายการนะครับข้างหน้ายังมีแฮร์รี่เคนซนฮึงมินนะครับพร้อมลงเล่นตรงกลางปีแอร์เอมิฮอยแบกนะครับเชลซีเองนะครับก็คงปรับเล็กน้อยนะครับสำหรับโทมัสทูเคิลโรเมลูลูกากูลอแลนด์ครับอยู่ในแดนหน้าเอกโลกองเต้ไม่น่าจะฟิตนะครับก็อาจจะต้องเช็คฟิตก่อนจอร์จินโญ่พร้อมลงเล่นนะครับผมว่าก็สูสีพอสมควรแต่เชลซีเด็ดขาดกว่านะครับเจอสเปอร์ไม่ค่อยแพ้ด้วยผมให้อยู่เชลซีไปน่าจะเบียดได้สเปอร์เริ่มแผ่วแล้วไปดูลาลิกากันบ้างนะครับคู่สุดท้ายบาเลนเซียเจอกับเรอัลมาดริดนะครับก็เลทเปิดมามาดริดขี่อยู่ ศูน จุดเจ็ดห้า ครึ่งครบลูกในการบาเลนเซียอันดับสองเขาฟอร์มดีมาก คาร์ลอสโซเลคุมตรงกลางนะครับก็ปักหลักอยู่นะครับนอกจากนี้ยังมีผู้ตัวสำคัญเดนิสเชอร์เชฟนะครับพอจะลงเล่นได้ก็บาโบดัสนะครับเป็นกุนซือใหม่ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีในขณะที่เรอัลมาดริดข้างหน้าพึ่งพาคาริมเบนเซม่า แล้วก็เวนิซิอุสจูเนียร์นะครับเล่นคู่นี้เข้าขากันมากตรงกลางยังมีลูก้าโมดิชอยู่นะครับผมว่าก็สูสีแหละนะครับผมดูแล้วมาดริดไม่ง่ายที่ชนะเต็มที่ชนะแค่ประตูเดียวโอกาสเสมอก็เยอะให้ลองบาเลนเซียไปนะครับสรุปสี่ตัว หนึ่งเวสต์แฮมสองไบรตันสามเชลซีและสี่บาเลนเซียคืนนี้มาลุ้นกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ